สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการนทพ.พัฒนาประจำวันที่ 27 สิงหาคม 2567 วันนี้กับหน้าที่ของนพรัตน์ ภูริผลดำเนินรายการครับทางคลื่นวิทยุหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยโดยสถานีวิทยุกระจายเสียง 934 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจังหวัดอุทัยธานี FM 88.75 MHz และ AM 1512 กิโลเฮิรตซ์ครับในวันนี้นะครับมาติดตามข่าวจากหน่วยขึ้นตรงของสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการเตรียมความพร้อมของกำลังพลและยุทโธปกรณ์ในการออกไปให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบเหตุการณ์ต่างๆเมื่อมีการร้องขอของหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ ไปที่ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 15 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 15 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับได้จากกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วของหน่วยครับจำนวน 9 นายพร้อมกับอุปกรณ์ประกอบด้วยรถครัวสนามจำนวน 1 คันรถสุขาเคลื่อนที่จำนวน 1 คันรถยนต์บรรทุกขนาดเล็กจำนวน 1 คันและเรือท้องแบนนะครับพร้อมกับเครื่องยนต์จำนวน 1 ลำครับพร้อมเข้าช่วยเหลือประชาชนในเขตพื้นที่ของจังหวัดสุโขทัยณหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 15 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาตำบลห้วยคดอำเภอห้วยคดจังหวัดอุทัยธานีครับ ไปที่ภารกิจของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับได้จากกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วของหน่วยครับในการตรวจสอบความพร้อมของกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยและตรวจเช็คอุปกรณ์ด้านบรรเทาสาธารณภัย พร้อมทั้งทดสอบระบบการใช้งานของยานพาหนะโดยการปฏิบัติบำรุงเรืออลูมิเนียมท้องแบนกู้ภัยเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมของกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยและยุทโธปกรณ์ให้พร้อมปฏิบัติการในการช่วยประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยและพื้นที่ประสบภัยอื่นๆนะครับตามที่ผู้บังคับบัญชาสั่งการได้อย่างรวดเร็วถูกต้องและมีประสิทธิภาพสูงสุดครับณหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาตำบลเสดียงอำเภอเมืองเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ และทั้งหมดนี้นะครับเป็นข่าวประจำวันที่ 27 สิงหาคม 2567 ครับติดตามข่าวการปฏิบัติงานของสำนักงานพัฒนาภาค 1 และหน่วยขึ้นตรงของสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ใหม่ในโอกาสต่อไปครับ สวัสดีครับ
พัฒนา รักชาติชาวประชากว่าสิ่งใด สร้างแปดแผนกำหนดเป็นนโยบาย พวกเราภูมิใจ ร่วมกันพัฒนา